หายอีกแล้วไก่หายอีกแล้วตะโกนนะ
หืม ไก่หาย
ไก่ ไก่หายอีกแล้วพี่มันมีคนแบบมายืนก้มหน้าแล้วจ้องมองกูอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห
อืม อืม
บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมาดูคลิปนี้แล้วแบบค่ายเดิมปีที่แล้วอ้าวแล้วค่ายเก่าอ่ะคืออะไรยังไงผมแนะนำคุณผู้ชมนะครับย้อนไปดูเมื่อเสาร์ที่แล้วนะฮะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นมายังไงคือมันค่อนข้าง continue กันพอสมควรเลยนะครับคุณวินเดอร์ว่ามาครับมันเกิดเรื่องอะไรยังไงบ้าง
เรื่องนี้เป็นเรื่องแบบว่าค่ายลูกเสือที่เดิมครับเป็นทางเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้พวกผมฟังเขาบอกว่าสาเหตุที่แบบว่าเกิดเรื่องหลอนๆแบบเนี้ยเป็นเพราะอะไร
ก็ฆ่าชิงทรัพย์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแต่ว่ามันมีแบบยิ่งกว่านั้นกว่าพี่คือแบบเรื่องมันเริ่มต้นอยู่ที่ว่าตอนนั้นที่มาเข้าค่ายอะมันเป็นแบบว่าพวกนักเรียนรดมาเข้าก็มาเข้าแบบทางเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็ทางแบบกรมทหารเขาก็มาอยู่ช่วยสอนด้วยเขาก็สอนเกี่ยวกับเหมือนลูกเสือแต่ว่าจะสอนหนักกว่าก็สอนเรื่องการใช้ปืนการเดินป่า การเอาชีวิตรอดในป่าแล้วก็ที่สำคัญคือเข็มทิศกับสัญญาณไฟ เขาก็สอนแบบนี้มาเรื่อยๆ ทุกปีเป็นประจำทุกปีแต่เรื่องมันจะเกิดอยู่ที่ ของปีนี้เรื่องแบบว่าแบบหลอนๆเยอะทางเจ้าหน้าที่เขามาบอกเลยว่าเวลานอนอ่ะสวดมนต์ทุกคนห้ามออกจากเต็นท์ตอนตีสอง
ตีสอง
อืม ตีสอง
ถ้าเขาไม่สงสัยกันนะมันคืออะไร
อืม โอ้โฮไปทุกคนก็ต้องสงสัยแหละพี่ขนาดพวกผมยังสงสัยเลยเขาบอกถ้ามีปัญหาอะไรให้ เปิดเต็นท์แล้ววิ่งตรงมาที่กองอำนวยการลูกเสืออย่างเดียวไม่ต้องมองซ้ายมองขวาแล้วผลก็คือแบบว่าตอนเช้าเนี่ยทางรดเขาได้ทำการเดินเข็มทิศ เพราะว่าเรื่องแบบการเดินเข็มทิศตอนกลางคืนน่ะมีคนหลงบ่อยเขาเลยมาเปลี่ยนเป็นเดินตอนเช้าพวกรดก็เดินกันพอถึงเวลาตอนเที่ยงอะรดทุกหมู่ทุกกลุ่มอะก็กลับมาหมด แต่เหลือกลุ่มเดียวที่ไม่มา
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
นั่นคือกลุ่มไหน ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่เขาจะแบ่งแบบเป็นหมู่เป็นกลุ่มผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันตอนเช้าเงี้ยสัญญาณไฟใช้ไม่ได้เพราะว่ามันมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์
หลงตอนเช้าเหรอ
แต่เช้าเลยพี่สายๆหน่อยแต่เช้าเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ดีนะยังมีพวก กรมทหารที่เข้ามาช่วยสอนไอ้รดกลุ่มนี้ด้วยเขาก็ช่วยกันตามหา
อืม
ตามหาเท่าไรก็ไม่พบเราแบบว่าเขาแบบตีกำลังรัศมี10กิโลจากจุดที่เดิน เข็มทิศอะพี่ตามหายังไงก็ไม่พบ รดกลุ่มเนี้ยมันก็เดินหายแบบไปในป่าพี่แบบเดินหายไปในป่าเหมือนลึกเรื่อยๆทางเจ้าที่เขาสันนิษฐานว่าอย่างงี้นะเขาก็เลยคิดว่าต้องแบบพาแบบชาวบ้านอะที่ชำนาญป่า มาช่วยอีกแรงเพราะว่าถ้าทางเจ้าหน้าที่อะอาจจะแบบไม่พอไง ทีนี้ก็มาช่วยก็เดินตามหาตอนนั้นแบบว่าเย็นแล้วพี่ก็ยังไม่เจออีกวันนั้นน่ะคือทุกอย่างคืองดหมดเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบรดที่มาเข้าค่ายหรือลูกเสือกลุ่มอื่นที่มาเข้าค่ายก็งดหมดเลยต้องช่วยตามหาอย่างเดียวพอถึงเวลาประมาณ4ทุ่มชาวบ้านได้กลับลงมาจากเขาพร้อมกับกลุ่มรดที่หายไป
อืม หืม
ใช่เดินกลับลงมาเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วทีเนี้ยทางเจ้าที่เขาก็หาน้ำหาข้าวหายาอะไรให้กินเขาก็ถามว่าหลงป่ากันได้ยังไงมันก็บอกว่าเดินตามเข็มทิศนี่แหละเดินเข็มทิศเดินไปแต่ไม่รู้ว่าเดินเข็มทิศเนี่ยหาคำใบ้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้
ครับ อืม
เดินเข้าไปในป่ามัวแต่มองเงี้ยเข็มทิศมองไปมองมา รู้ตัวทีว่าหาทางออกไม่เจอเพราะว่าป่ามันทึบหมดเออมันก็เล่าให้ฟังว่าแล้วเนี้ยมันก็ เจอ ผู้หญิงเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังญี่ปุ่นอะ
อีกแล้วเหรอ
เขาก็มา นำทางแบบจะไปส่งที่ค่ายแต่ผลปรากฏว่าก็ไม่ได้ไปที่ค่ายตอน4 ทุ่มเจดีย์เหมือนเดิมแล้วตอนนั้นน่ะไปที่เจดีย์ปุ๊บไอ้รดนี้มาเล่าให้ฟังว่ามันนิ่งเงียบสักพักหนึ่งผู้หญิงคนนั้นหายแต่อยู่ดีก็มาอยู่ที่เจดีย์
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ผู้หญิงคนนั้นหายไปตรงหน้าแต่ไปอยู่บนเจดีย์อะพี่บนฐาน
อืม ฐาน อ๋อ
บนเจดีย์อะ
อ๋อโอเค
ไอ้กลุ่มนั้นนะก็มองผู้หญิงคนนั้นแล้วมันก็เล่าให้ฟังว่าสักพักมีเสียงตะโกนมาจากข้างหลังอะก็คือเสียงชาวบ้านที่มาตามหาว่าไอ้พวกเนี้ยอยู่ไหนแล้วพวกมันก็บอกว่าอยู่ตรงนี้อะไรก็ว่าไป
อืม ทรงเขาเหมือนจะมาช่วยจริงๆนะ
ใช่แล้วเขาก็พากลับ ชาวบ้านก็พากลับไปที่ค่ายแล้วคือเนี้ยเจ้าที่แบบเขาก็คิดว่าเฮ้ยทำไมแบบว่า คนที่หลงป่าต้องมาอยู่ที่เจดีย์นี้เขาเลยแบบว่า ลองไปสำรวจดูลองไปดูแบบว่าอาจจะแบบว่าต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออะไรไหมทางเจ้าหน้าที่อุทยานก็ไปสำรวจดูไปตรงเจดีย์พอแบบว่าจะลงกลับจากเจดีย์เนี่ยทุกคนต้องหยุดชะงักเลยพี่
เพราะ
เพราะว่าพบศพผู้หญิงนักท่องเที่ยว
อ๋อ
ถ้าแบบว่าตรงมีบาดแผลคือโดนปาดคอชิงทรัพย์เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปเขาเลยแจ้งไปที่หน่วย ว่าพบศพนักท่องเที่ยวเขาก็ส่งศพผู้หญิงคนเนี้ยกลับไปให้ญาติเขา
อืมอืม
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้พี่ตอนนี้กลับมาที่พวกผมไปเข้าค่ายอีกรอบหนึ่งตอนนั้นน่าจะประมาณม.1แล้วมั้งพี่ถ้าจำไม่ได้แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมจนตกกลางคืนเนี่ยก่อนที่แบบจะมืดอะท้องฟ้าโปร่งโล่งแบบสบายอากาศเย็น พอนอนไปนอนมาประมาณตี 2มีลมแบบพัดแรงมากแรงแบบลมกรรโชกแรงแรงไปแรงมาตอนนั้นผมสะดุ้งตื่น
อืม อืม
ผมก็เอามืออะจับไอ้เสาเต็นท์ไว้แล้วแบบมันหนาวเนาะแบบปากก็สั่นอย่างเงี้ยผมเองอะเห็นนะเหมือนคนวิ่งผ่านไปผ่านมาระหว่างเต็นท์อะพี่เป็นเงา
เฮ้ย วิ่งเร็วไหม
ก็วิ่งฟึบฟึบฟึบผ่านไปอะ
The Flash ไม่ถึงขนาดนั้นแต่เราก็เห็นถูกปะ
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่เราเห็นว่ารู้ว่ามันเป็นรูปร่างคนอะพี่
วิ่งวิ่งคือเห็นเป็นลักษณะวิ่งหรือลอยผ่าน
น่าแบบเหมือนแบบลอยผ่านก็ได้มั้งถ้าเรียกงั้นนะแบบผ่านไปฟึบ
คือเราไม่ได้เห็นขาเขาวิ่งไง ไม่เห็นใช่ไหมอย่างนั้นต้องเรียกว่าลอยผ่านดิ
ไม่เห็นขาใช่เห็นแค่ ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โหรู้ว่าอ่า
ทีนี้ผมก็หันไปทางขวามือ ไอ้มิ้นมันนอนอยู่ข้างปากทางเข้าเต็นท์ ไอ้มิ้นมันนอนดิ้น
อืม
ตัวมันอยู่ในเต็นท์หัวมันอยู่นอกเต็นท์ <chuckles> ผมก็เลยสะกิด
มึงดิ้นยังไงวะเนี่ย
เออก็คือแบบพี่ต้องเข้าใจว่าเต็นท์ลูกเสือแบบว่าสภาพมันก็ไม่100%อะ
มันคือเต็นท์แบบคล้ายๆเต็นท์รอดอที่แบบปักหัวปักท้ายแล้วก็แบบไม่ได้มิดชิดอะไรขนาดนี้ก็ตะคงตะขาบก็เข้ามาได้
นะ ครับ ใช่
ว่ากันไป
บางอันก็ซิปแตกอะไรเงี้ย
เออ
เออไอ้มิ้นก็ ตัวอยู่ในเต็นท์หัวอยู่นอกเต็นท์มันนอนหลับสบายเลยไม่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่เลยผมก็สะกิด
โห โอ้
ไอ้มิ้นไอ้มิ้น ไอ้มิ้น ไอ้มิ้นตื่น ตื่นตื่นผมก็ดึงมันมันก็สักพักมัน <tsk> ตัวมันเริ่มขยับแล้วมันแบบเหมือนคนงัวเงียเพิ่งตื่นอะสักพักเสียงมันเงียบไปมันก็เฮ้ย อย่างเงี้ยมันรีบกลับเข้ามาในเต็นท์เอาหัวมันรีบกลับมา มันแบบ ครับผมเห็นน่ะเออสั่นน้ำตามันไหลอะพี่
สั่น เฮ้ย
น้ำตามันไหลผมก็ถามไอ้มิ้นเป็นอะไร ไอ้มิ้นเป็นอะไร มันก็ยังไม่ตอบนะมันก็มองหน้า ไอ้เนอร์ สลับที่กับกูนอนได้ไหมผมก็สลับมันผมก็ถามมันเป็นอะไรมันบอกว่ากูรู้ตัวว่าตอนที่มึงเรียกกูอะกูรู้ตัว แต่ตอนที่กูลืมตาเนี่ย มันมีคนแบบมายืนก้มหน้าแล้วจ้องมองกูอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห
อืม อืม
กี่คน
มันบอกเห็นคนเดียวแล้วบอกด้วยเป็นผู้หญิง
อือหือโอ้
อืมใช่แล้วมันก็ยังบอกว่ากูว่าเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นนั่นแน่เลย มันยังบอกเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ชัดเจนนะว่าจะเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นคนนั้นไหม
คือไม่ได้เห็นลักษณะหน้าตาแต่เห็นเป็นเงาดำๆนี่หรอ
อืม ใช่เห็นเป็นเงาแบบมันบอกว่ามันเห็นใบหน้าแล้วมันก็เห็นผมอะย้อยลงมาเงี้ยห้อยก้มหน้ามองมันเงี้ย
โอ้โหเฮีย
โอ้โฮ อืมนี่แล้วผมก็บอกว่าเออกูก็เห็นเหมือนกันแต่กูเห็นเป็นเงาวิ่งผ่านเต็นท์ กลัวแบบปากสั่นกลัวอะไรเงี้ยมันเคยมีแบบ ประวัติแบบว่าของปีก่อนๆใช่ไหมว่าแบบที่แบบมีคนตายมีอะไรเงี้ยมันก็เลยไปเล่าให้เจ้าหน้าที่เขาฟังเจ้าหน้าที่บอกว่าเออมันไม่มีอะไรหรอกก็คงแบบเป็นเรื่องชาวญี่ปุ่นคนเดิมนั่นแหละแหมเขาพูดอย่างงี้ด้วยพี่แล้วหลังจากนั้นนะพวกผมก็กลับที่โรงเรียนพอกลับไปที่โรงเรียนก็ไปทำบุญทำอะไรกันแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วอะพี่
อืม อืม
อืม
อันนี้คือจบแล้วถูกป่ะ
จบแล้วครับ
แต่สุดท้ายมันก็ยังเป็นผีผู้หญิงคนเดิมอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่หรอ
ใช่คนเดิมพี่
แต่ช็อกจริงอะดิ้นให้หัวหลุดไปแล้วเจอชะโงกอยู่โอ้มันเห็นภาพเลยอะน่ากลัวมาก
ประเด็นที่แบบยังหาคำตอบไม่ได้คือแบบว่าทำไมเขาต้องออกมาทุกปีด้วยเนี่ย
แล้วปัจจุบันนี้เราได้ไปตามไหมหรือแบบนู่นนี่นั่นไหมหรือไม่รู้แล้วจบก็คือแยกย้ายไปเลย
จบก็คือแยกย้ายเลยครับอืม
เอาซะอยากรู้เลยว่ามันคือที่ไหนอะ
อืม
<laughs> ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดพูดไม่ได้พูดไม่ได้
<chuckles> พูดไม่ได้พี่
พูดไม่ได้2 สัปดาห์นี้แม่งเดือดจริงๆว่ะพี่ชอบว่ะคือ EP ที่แล้วอ่ะมันเหมือนเขาจะมาช่วยนะรอบนี้ก็เหมือนจะมาช่วยแต่ทำไมเขาออกมาน่ากลัวจังเลยอะรอบเนี้ย
ครับ ไอ้มิ้นท์เนี่ยมันเป็นคนแบบว่าขวัญอ่อนกลัวผีด้วยแล้วมันเป็นคนแบบเจอบ่อยด้วย
แล้วเพื่อนมึงอะซวยเหลือเกินเจอทุกรอบเลยไอเวน
อืม ใช่พี่ มันไม่ใช่ซวยคนเดียว
ไปทำบุญมา
มันพาผมซวยไปด้วยมันมีอะไรมันจะบอกผมคนแรก
โอ้แต่เราก็ไม่ได้เห็นไง
<chuckles> ใช่ผมก็ไม่ค่อยเห็นบางทีผมก็มีแบบเห็นๆบ้างลางๆอะพี่อยู่กับมันอะแต่มันจะเห็นแบบเยอะกว่า
นี่มีเรื่องไอ้มิ้นอีกไหมเนี่ย
มีเรื่องไอ้มิ้นยังมีอีกเรื่องหนึ่งพี่ไอ้มิ้นอะ
มี อ่ะ ทำไมอ่ะเรื่องนี้ยาวปะเนี่ย
ได้อยู่น่าจะสั้นๆนะพี่
สั้นๆเหรอสั้นๆว่ามาเลยต่อเลยต่อเลยเสริมให้
เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านไอ้มินเลยโอไทยนี่แหละ มันจะมีที่หนึ่งที่มันขึ้นชื่อเรื่องผีกะพี่
ผีกะ
คือบ้านไอ้มินเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องผีกะเลย
คืออะไรผีกะ
คือแบบผีกะแบบมันสามารถแบบแปลงกายเป็นหมาดำตัวใหญ่เป็นวัวตัวใหญ่อะไรเงี้ยพี่
ปอบอย่างนี้ปะ
อย่างนั้นมันก็ น่าจะใช่
ก็ไม่เชิง
ก็ไม่เชิงพี่
แต่ก็คล้ายๆเพราะปอบมันก็แปลงร่างได้
ใช่ ตอนนั้นผมไปเที่ยวบ้านไอ้มิ้นบ้านไอ้มิ้นจะเป็นทุ่งนาส่วนมากจะเป็นนาล้อมรอบแล้วก็มีเป็น ป่าสักด้วยก็ไปเที่ยวบ้านไอ้มิ้นกันตอนนั้นอยู่ตอนคืนพ่อไอ้มิ้นแล้วก็มีตานงเนี่ยเขาจะเลี้ยงวัวพ่อไอ้มิ้นตานงแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นนั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้านผมก็เล่นอยู่กับไอ้มิ้นเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะดีดลูกแก้วกันตอนคืนนะก็นั่งเล่นกันอยู่ผมก็รู้ว่าบ้านมันเนี่ยบ้านไอ้มิ้นเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องผีกะพ่อมันก็ยังแบบเตือนอยู่ว่าเดี๋ยวเล่นลูกแก้วเสร็จอะเดี๋ยวก็ขึ้นไปอาบน้ำนอนก็ได้แล้วนะ
อืม
ตอนกลางคืนน่ะผีกะมันเยอะผมก็ไม่รู้ว่าแบบเขาจะหลอกให้เด็กกลัวหรือยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันพอหลังจากส่องเสาไฟฟ้าปุ๊บมันจะมืดแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนั้นน่ะเหมือนมีเสียงอะเดินออกมาจากที่มืดเป็นเสียงเหยียบใบไม้อะเสียงแบบกุกกักกุกกักกุกกักเดินมาใช่ไหมพ่อไอ้มินน่ะก็มองไปที่
ครับ อืม
ตรงต้นเสียงที่ผ่านมาก็ไม่มีใครก็นั่งกินเหล้ากันต่อนั่งคุยกันแต่มันก็มีเสียงแกรบแกรบกุกกักกุกกักคือแบบเหมือนคนเดินเหยียบใบไม้เหยียบอะไรกันน่ะเดินออกมาก็มองกันไปตานงก็หันไปมองแล้วทีเนี้ย ก็เห็นเงา เป็นเงาคนเลยพี่ เหมือนเงาคนเลย
อืม
เดินออกมาจากเงาในที่มืดเขาก็เอาแบบพ่อไอ้มิ้นท์เอาไฟฉายส่องไปดวงตามันกระทบกับแสงไฟอะเห็นเป็นดวงตาเลยสีเขียวๆเลย
อืม เหมือนดวงตาสัตว์เวลาสะท้อนแสงไฟนะ
ใช่พอส่องปุ๊บเอาเลยเว้ยเราเห็นมันเห็นเป็นดวงตาสีเขียวอะ
ไม่เป็นสัตว์ป่าก็ต้องเป็นพวกแมวหมาอะไรเงี้ยมั้ง
ใช่แต่นี่แบบมันรูปร่างเหมือนคนไงพ่อไอ้มิ้นไม่อยู่พ่อไอ้มิ้นตานงเริ่มแบบใส่รองเท้ากันแล้วพี่
เออ ใส่เพื่อ
เหมือนแบบจะหนีแล้วเหมือนแบบวงจะแตกแล้วเพราะว่ามันขึ้นชื่อเรื่องผีกะไงทีนี้ก็ส่องไฟเงาดำนั่นน่ะพ้นจากแสงพ้นจากที่มืดมาปุ๊บมาเจอแสงไฟพ่อไอ้มิ้นแบบโล่งอกเลยพี่
เพราะว่า
เป็นคนเมาเดินมาพี่
โอ้โถเอ
เออ้
ย
วงเหล้าของพ่อไอ้มิ้นแหละกับตานงก็มาทักพ่อไอ้มิ้นกินเหล้าอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วเขาก็จะเดินไปเขาบอกเออ เมื่อกี้ ที่เดินมา นาตานงอะตานงอะแกลืมเก็บบัวอีกแล้วนะแล้วเขาก็เดินไปแล้วพ่อมิ้นก็ถามว่าตานงแกไม่เก็บบัวให้เรียบร้อยก่อนเหรอตานงบอก เก็บไปแล้วไม่มีแล้วแล้วทำไมเขาถึงมาบอกว่าแกยังไม่เก็บบัวแล้วก็เก็บไปแล้วก่อนที่จะมากินเหล้าเนี่ยก็ไม่คิดอะไรคิดว่า คนเมาคนนั้นแบบเขาน่าจะหลอกแม่ก็ตาฝาดนั่งกินไปสักพักเย็นนวย ไอ้เมียตานงอะตะโกนออกมามาเร็วมาเร็วมาเร็วไก่หายอีกแล้วไก่หายอีกแล้วตะโกนนะ
หืม ไก่หาย
ไก่ ไก่หายอีกแล้วพี่
อืม
ตะโกนเนี่ยทีเนี้ยคือฝั่งตรงข้ามบ้านอีมินเนี่ยเป็นฝั่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านอินนวยน่าจะเลยไปอีกสักสามหลัง ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็วิ่งลงมาถ้าได้ยินว่าไก่หายเนี่ยผู้ใหญ่บ้านจะออกมาเลยพร้อมถือปืนลูกซองอะลูกซองยาวเขาก็รู้ว่าไปไปเร็วแบบผีกะมาอีกแล้วพ่อไอ้มิ้นก็เลยบอกว่าผมอะรีบขึ้นบ้านไปก่อนรีบขึ้นบ้านไปส่วนพ่อไอ้มิ้นตานงก็รีบไปบ้านไอ้หน่วยก็รีบไปดูไก่ ว่าไก่อะไรมันหายพอไปดูไก่ปุ๊บถ้าแบบคนมันจะขโมยไก่อะมันต้องเอาไก่ไปทั้งตัวเลยใช่ไหมพี่แต่เนี้ยพอขโมยอะมีทั้งแบบว่าเศษแบบขนแล้วก็แบบเศษเลือดของไก่อะพี่อยู่ตรงเล้าไก่อะ
อืม อืม
แล้วทีนี้ปุ๊บได้ยินเสียงแบบกุกกักกุกกักมาจากป่าสักบ้านตานงอะติดกับหลังป่าสักพอดีพอเห็นปุ๊บก็เอาไฟอะสาดส่องไปเป็นดวงตาพี่ดวงตาแบบสีเขียวกระทบกับแสงไฟแต่ที่เห็นเนี่ยเป็นวัวตัวใหญ่
ดวงตาวัวที่กระทบคือตอนแรกดวงตาเราไม่รู้คืออะไรแต่พอเราส่องไปปุ๊บกระทบเห็นละ
ใช่
มันคือวัว
ใช่ ใช่รู้ว่าเป็นวัวแต่ว่ามันดำมืดเพราะว่าเห็นเขาแบบตัวเป็นวัวเห็นโหนกเห็นอะไรมันเงี้ยเป็นวัวตานงก็คิดว่าเป็นวัวของเขาเพราะว่ามีคนมาบอกว่าตานงอะลืมเก็บวัวตานงก็ถามไอ้นวยว่าวัวอยู่ครบไหมไอ้นวยบอกว่าอยู่ครบครบทุกตัวผู้ใหญ่บ้านพอได้ยินอย่างเงี้ยเขาเอาปืนลูกซองอะยิงเข้าไปในป่าสักเลยพี่
อุ้ย
อา พอยิงไปป่าสักปุ๊บปกติอะวัวมันจะวิ่งอะเราจะเห็นเวลาวิ่งมันก็วิ่งแบบไม่ถึงกับเร็วมากนะแต่นี่พอ
มันก็ตกใจอ่ะ
ใช่ ถ้ามันตกใจมันก็จะร้องก่อนแต่เนี่ยพอมันได้ยินเสียงปืนปุ๊บมันแบบฟุบๆๆๆไปเลย
เร็วมากงี้เหรอ
เออมันวิ่งเร็วมากพี่ใช่แล้วมันก็วิ่งหายไปในความมืดแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าให้ทุกคนอะรีบขึ้นบ้านไม่ต้องลงมาถ้าจะถึงแบบตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นแบบช่วงแบบเดือนเพ็ญหรือเดือนอะไรสักอย่างเป็นวันแบบที่ผีอะจะออกมาเยอะที่สุดเป็นผีกะอะพี่แต่พ่อมีก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็ไม่เคยเห็นแบบมันทำร้ายใครนะแต่ว่ามันจะออกมาหากินอะไรตอนคืนแต่เขาจะเป็นห่วงมากที่สุดคือเป็นห่วงเด็กเด็กน้อยเด็กทารกอะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันกินไส้กินอะไรด้วย
อือหือ
เรื่องก็ประมาณนี้อะพี่
อื
อืม
ม
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อชาวบ้านเขาแต่ละ ภูมิภาคอะพี่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ้มิ้นท์อ่ะ
ก็ไอ้มิ้นท์เนี่ย มันแบบว่าพ่อมันเล่าให้ฟังว่าที่ไอ้มิ้นท์มันเห็นผีบ่อยๆเนี่ยก็เพราะว่าตากับยายมันปลูกฝังไว้ว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวผีจะมาหลอกนะอะไรงี้นะแล้วบ้านไอ้มิ้นท์เนี่ยมันเป็นว่า ชาวบ้านแบบทุ่งนาว่าร่างทรงร่างอะไรเยอะเลยแบบเป็นหมออะไรเงี้ยหมอืโบราณนะพี่เขาก็ไม่รู้ว่าไอ้มิ้นท์มันเห็นผีอะไรได้ยังไงอย่างเงี้ยแต่เขาจับไอ้มิ้นท์น่ะบวชทุกปีเพราะว่าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอย่างเงี้ย
อ ม เฮ้ยเศร้าจัดโอเคถือว่าเข้าใจได้แต่เรื่องสุดท้ายไม่ค่อยหลอนมากเรื่องสุดท้ายไม่ค่อยหลอนมากเท่าไหร่โอเคคุณมีเนอร์ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเราอาจจะได้อัดคลิปกันอีกนะแต่ว่าเว้นคิวคนอื่นหน่อยวันนี้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับเกี่ยวกับเรื่องที่เล่าในวันนี้
อืม ใช่เรื่อง ครับ ถ้าฟังก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมดีๆบางทีแบบสิ่งที่แบบเรามองเห็นหรือมองไม่เห็นเนี่ย ก็อย่าไปว่าอย่าไปด่าเขาบางทีเขาอาจจะมาให้โชคให้ลาภหรือมาช่วยเราอะไรเงี้ยก็คุยกับเขาดีๆถ้าได้เขาไปอะไรเงี้ยครับ อืม
ประมาณนี้แต่ส่วนตัวเชื่อเรื่องผี
นี่ครับผม เชื่อครับผม ครับ
โอเคอ่ะคุณผู้ชมนี่เป็น EP แรกนะครับของเล่าเรื่องผีที่เราแบบว่าขั้นกลางแบบขั้นจริงๆอ่ะไม่มีการพูดเปิด EP 2 แล้วก็ EP แรกไม่มีการพูดปิดด้วยซึ่งผมแบบค่อนข้างชอบลักษณะสไตล์การเล่าของเขานะแล้วก็เรื่องราวเนี่ยรู้สึกกูอยากเห็นหน้าไอ้มิ้นมากเลยเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบนะครับเรื่องราวเรื่องผีของคุณวินเนอร์ใน 2 EP นี้ 2 สัปดาห์นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยใครยังไม่ดู EP แรกย้อนกลับไปดูสัปดาห์ที่แล้วใครยังไม่ได้ดู EP 2 มาดูในสัปดาห์นี้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าใครจะเป็นผู้โชคดีในการเล่าเรื่องผีก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผมสามารถส่งหัวข้อเรื่องเรื่องย่อแล้วก็มีภาพประกอบหรืออะไรก็แล้วแต่เขียนมาให้เอฟเข้าใจและน่าสนใจที่สุดรวมถึงที่ที่อยู่ติดต่อกลับไว้ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line ยังไงก็ทิ้งไว้ให้เอฟด้วยนะแนะนำเป็น Line จะดีที่สุดครับเพราะว่าผมเนี่ยจะทัก Line ไปง่ายที่สุดนั่นเองเอาเป็นว่ายังไงก็อย่าลืมส่งกันมาแล้วกันนะครับที่อยู่ Gmail ด้านล่างนี้นะครับเฉพาะงานที่เอาไว้เล่าเรื่องผีนั่นก็คือ fpongpitak.ch@gmail.com เท่านั้นนะครับห้ามเป็นเมลอื่นนะเพราะเมลอื่นเป็นเมลที่ไว้ใช้รับงานนอกนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ไปแล้วบ๊ายบาย see you again ครับผม ปุ๊บ